สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุนวันนี้หาเรื่องคุยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัท CPALL จำกัดมหาชนหรือ 7eleven นี่เองนะครับร้านสะดวกซื้อแห่งนี้นะครับมีสาขามากกว่า หกพัน สาขากระจายทั่วประเทศนะครับซึ่งคุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่ากว่า หกพัน สาขานั้นมากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นแฟรนไชส์ซึ่งผมก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการขยายตัวของ 7eleven จากนี้ไปเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะขยาย ห้าร้อย สาขา ผู้บริหารเขากำหนดไว้ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ สาขาเลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าเรามานับว่าแฟรนไชส์ไหนมากที่สุดนะครับผมก็ว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นแฟรนไชส์มากที่สุดนะครับดังนั้นหาเรื่องคุยวันนี้เราจะไปพูดคุยถึงเรื่องการทำธุรกิจแฟรนไชส์ให้ประสบความสำเร็จใครที่มองหาธุรกิจอยู่อยากเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เองหรือว่าอยากจะซื้อแฟรนไชส์ต่อนะครับห้ามพลาดเลยทีเดียว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหาเรื่องคุยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์ครับเป็นธุรกิจที่ใครหลายคนนะครับตอนนี้บอกว่าถ้าไม่รู้จะหาอะไรทำนะครับส่วนใหญ่จะมุ่งไปหาแฟรนไชส์เอ๊ะมีแฟรนไชส์อะไรน่าสนใจเปิดขึ้นมาบ้างแล้วมีผลตอบแทนเท่าไหร่อย่างไรนะครับซึ่งเราก็มักที่จะเห็นภาพนะครับบางคนก็โชคดีไปครับก็ได้ทำแฟรนไชส์แล้วก็ประสบความสำเร็จไปนะครับเป็นแฟรนไชส์ซีนะครับแต่บางคนก็บอกว่าเข้าไปแป๊บเดียวก็ต้องออกมานะครับวันนี้เรามาพูดคุยกับกูรูทางด้านของแฟรนไชส์ครับ มีหลายสาขาทั่วประเทศ มีตอนนี้นะฮะกว่า เจ็ดพัน สาขาได้แล้วนะครับ ที่พูดสาขาออกมาอย่างนี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมคงเดาออกแล้วแหละว่าเป็นอะไร นั่นก็คือ 7-Eleven นั่นเองแหละครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดคุยกับคุณอนิชฌาธนพิษธนมิตรนะครับ รองกรรมการผู้จัดการของบมจ CPALL กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหม เจ็ดพัน สาขา ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ ถ้าพูดถึง
ยัง
7-Eleven ทั้งหมด
หกพันสามร้อยกว่า
หกพันสามร้อย กว่านะครับ ที่ผมคิด เจ็ดพัน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ผมไปคิดถึงสหรัฐอเมริกา แล้วผมเคยได้ยินก่อนหน้านี้ว่าเราอาจจะแซงสหรัฐอเมริกาเนี่ยไกลๆนี้เราด้วย อีกไม่นาน สองสาม ปี เพราะว่าขยายสาขาได้เร็วมากสำหรับ 7-Eleven นะครับ แต่ว่าทีนี้เราต้องมาคุยก่อน ขยายสาขาได้เร็วก็จริง เป็นมีทำเองกับแฟรนไชส์ วันนี้แฟรนไชส์สักเท่าไหร่ ทำเองสักเท่าไหร่ฮะ
แฟรนไชส์เนี่ยตอนนี้ประมาณสักห้าสิบสามจุดห้าได้
ห้าสิบสามจุดห้า เอ้าก็เกิน
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เกินเกิน
ก็เกินแล้ว เพิ่งเกินมาปีไหนฮะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เกินแล้วค่ะ
เกินมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อือฮะ
แล้วจากนี้ไปการขยายสาขาของ 7-Eleven เห็นบอกว่าเน้นแฟรนไชส์เป็นหลักซะด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ 7-Eleven เนี่ยเป็นธุรกิจแฟรนไชส์
อืม
อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นแฟรนไชส์เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ฮะแล้วก็ที่ที่อื่นๆที่ประเทศต่างๆก็ก็เหมือนกัน
ก็เป็นแฟรนไชส์
ใช่ เมืองไทยนี่ยังถือว่ายังช้ากว่าเขา แต่ก็โอเคเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
อืม ตลาดแฟรนไชส์ที่จะขยายไปจริงๆนี่เห็นได้อีกเยอะเลยหรือเปล่า
ๆ ได้อีกค่ะ
ได้อีกเยอะประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้
ใช่
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าขยายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณเอาเองแล้วกัน <laughs> ว่าจะกี่สาขา เพราะว่าเราก็ต้องมีเปิดเองควบคู่กันไปบ้าง อย่างปีนี้ตั้งเป้าขยายแฟรนไชส์สำหรับตัวของ 7-Eleven สักเท่าไหร่ฮะ เป้าเนี่ยผมรู้แล้ว ห้าร้อย มีการประกาศออกมาว่าจะโตปีละ ห้าร้อย ปีละ ห้าร้อย ของ CPALL ตลอดนะครับ
อือฮึ
7-Eleven ที่เป็นแฟรนไชส์นี่จะอยู่สักเท่าไหร่ฮะ ปีนี้สัดส่วน
แฟรนไชส์ประมาณสี่ร้อย
สี่ร้อย
ค่ะ
นั่นหมายความว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่จะขยายแฟรนไชส์ในเป็นปีนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของแฟรนไชส์น่าคุยมากนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าวันนี้เนี่ยวงการแฟรนไชส์มันเป็นยังไงบ้างการเติบโตของแฟรนไชส์ในช่วงที่ผ่านมา
อือฮึ
ในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการนี้มา
จริงๆเมืองไทยเนี่ยก็ถ้าพูดถึงแฟรนไชส์เนี่ยช่วงหลังเนี่ยมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าจะสังเกตว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีก็ไม่ค่อยอยากทำแบบไปทำงานบริษัท
อือฮึ
อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ถามว่าการมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ยบางทีถ้าเราไปคิดไปทำเองโอกาสประสบความสำเร็จก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่ว่ามันก็ไม่มากแต่ถ้าโอเคมามาทำกับแฟรนไชส์เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จมันก็จะสูงกว่าเพราะมันเหมือนกับมีแม่แบบให้มีพี่เลี้ยงให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม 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 อ๋อคือมีแม่แบบทำมาอยู่แล้วว่าประสบความสำเร็จ
อ่า
แล้วก็เลย อ่า เราก็ลองทำตามดู เพราะมันมีแบรนด์ของเขาอยู่
ใช่
ใช่ไหมฮะ ก็เลยคนก็มักจะเข้าไป
อืม
นะครับ วันนี้มูลค่าการตลาดแฟรนไชส์นี่โตเยอะไหมฮะ ถ้าพูดถึงแล้วนี่คงจะหลายๆ นับเป็นหมื่นๆล้านได้มั้ง
ถ้ารวมๆหมดนะคะก็ได้เป็นไปได้
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึง 7-Eleven กินแฟรนไชส์สักเท่าไหร่เนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงก็ได้ เพราะว่าเยอะมาก ถามจริงว่าเยอะมาก เรามีตัวเลขตรงนี้ไหม
ถ้ารวมหมดไม่ไม่ใช่เฉพาะเซเว่นนะคือทั้งตลาดเนี่ย
อ่า อ่าตลาดมันก็จะมีแฟรนไชส์ทุกอย่างแหละ ไม่ว่าจะเป็น
อ่าสารพัด
ของกินของใช้ แล้วก็รวมไปถึงค้าปลีกด้วย รวมทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ฮะ ก็เป็นหลักเป็นน่าจะเป็นหมื่นได้อะเป็นหมื่นล้านอะ
จากมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้าน ถ้าเกิดว่ามาเป็นของเซเว่นเองเนี่ย นั่นคือมีกี่สาขา
คือแฟรนไชส์เซเว่นเนี่ยมีหกพันประมาณวันนี้ประมาณหกพันสามร้อยสาขาได้
อ่า นั่นคือเซเว่นทั้งหมด หกพัน
อ่าใช่แต่ว่าถ้าเป็นแฟรนไชส์เนี่ยก็ประมาณสามพันเกือบสามพันสี่ละ
สามร้อยสาขา เกือบ สามพันสี่ร้อยสาขา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอันนั้นก็ไปนับกันเองสาขาหนึ่งเนี่ย ก็ยอดต่อเดือนนี่เขาว่ากันเท่าไหร่นะฮะ เป็นล้าน
อ่าใช่
หลาย นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไปคำนวณเอง ไม่บอกตัวเลขเลยฮะ ตัวเลขพอมีไหมฮะ ยอดต่อสาขา
นะ ยอดต่อสาขาถ้าคร่าวๆก็สี่หมื่นกว่าห้าหมื่นขึ้นอืม
นะฮะ
อือฮึ
โอ้โห
อืม
ห้าหมื่น หมายถึงต่อวัน
ต่อวันต่อวัน
ต่อวัน ถ้าพูดถึงแฟรนไชส์ก็อย่างที่บอกครับ บางคนก็เป็นแม่แบบต้นแบบที่ดีอย่างเซเว่นเราไม่เถียง
อือฮึ
เพราะว่าทำธุรกิจมานาน แต่บางทีแฟรนไชส์เนี่ย
อ่า
มันมีเยอะไปหมด มันมีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักในการเลือกแฟรนไชส์เนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้าง
ถ้าในแง่ของคนที่อยากจะเข้ามาทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดอยากทำเนี่ยก็ควรจะดูว่าแฟรนไชส์เซอร์ที่เราจะไปเนี่ยเขา
อืม
จริงจังกับธุรกิจตัวเนี้ยมากน้อยขนาดไหนแล้วเขามีร้านต้นแบบไหม
ครับ อืม
นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีร้านของตัวเองที่เป็นต้นแบบเลยยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่าตัวเองประสบความสำเร็จเสร็จแล้วมาขายแฟรนไชส์อันนี้ก็ต้องคิดให้หนัก
อืม อืม
ว่าคุณจะไปร่วมกับเขาหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเขามีทุกอย่างแล้วเขาทดลองตลาดแล้วแล้วมันไปได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยถึงอยากจะว่าอ่ะก็ศึกษาต่อลึกไปกว่านั้น
อือฮึ เราต้องดูด้วยหรือเปล่าว่าระยะเวลาว่าความสำเร็จของเขาปีหนึ่งพอไหม
ว่า
หรือว่าต้องรอ สองสาม ปี หรือว่าเดือนเดียวพอไหม หกเดือนพอไหม ต้องดูแบบไหน
จริงๆถ้าถามระยะเวลาเนี่ยถ้าธุรกิจเขามี มีอะไรล่ะมีเกณฑ์หรือมีวิธีการที่ดีเนี่ยระยะเวลาอาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวพิสูจน์เสมอไปเพราะบางธุรกิจเนี่ยอาจจะแบบปีหนึ่งสองปีสามปีก็อาจจะโอเคแล้วแต่บางธุรกิจเนี่ยผ่านมาห้าปีหกปีก็ยังไม่สามารถเป็นต้นแบบได้คือเพราะฉะนั้นมันมันคงระยะเวลาอาจจะไม่ใช่ตัวประเด็นหลัก
อืม อืม
นะคะ
ถ้าพูดถึงมันก็เหมือนกับว่าดูเนื้อ เนื้อแท้ของเขาจริงๆ
ใช่
บางทีแฟรนไชส์เนี่ยเรื่องของการโฆษณาต้องยอมรับว่ามีเยอะที่ผ่านมาเขาก็จะมีเยอะว่าเออแฟรนไชส์นี้เกิดขึ้นมาก็ไปลงโฆษณา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในการคนก็อ๋อรายได้เท่านี้ต่อเดือนเออก็คำนวณไป
อืมอืมอืม
ซึ่งตรงนั้นเราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อือฮึ
ในการดูเราจะต้องเข้าไปสำรวจถึงรายได้ถึงอะไรของเขาด้วยหรือเปล่าครับ ไปนับจำนวนหัวเลยไหมสมมติทำอาหารอย่างเงี้ย
ก็ควรเข้า ก็ควรเข้าไปศึกษานะคะ คือถ้าในแง่อยากทำนะคะ
ครับ
ควรจะเข้าไปดูว่า ไปถึงบริษัทเขาเลย แล้วไปดูว่าเป็นยังไง
อืม อืม
หรือหลายๆคนเนี่ยที่เห็นเนี่ย คือถ้าโดยส่วนมากเนี่ย ก็ควรจะไปคุยกับคนที่เขาทำแล้ว แฟรนไชส์ซีที่เขาที่เขาเปิดไปแล้วอย่างเงี้ยว่าเออเป็นยังไงระบบการสนับสนุนของบริษัทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ
ถ้าแบบประเภทแบบขายเสร็จแล้วแบบทุกอย่างคุณไปลุยเอง อันนี้คุณก็ต้องคิดว่าเอ๊ะแล้วคุณจะซื้อแฟรนไชส์เขาไหม
อืม
ใช่ไหมคะ
ต้องดูการตลาดหนึ่งเข้าไปดูเนื่องนอกจากเรื่องของการประสบความสำเร็จแล้วต้องเข้าไปดูการตลาดของเขาด้วย
อืม ก็ควรจะ
ว่าเป็นยังไงเขาพร้อมที่จะโฆษณา
ใช่ค่ะ อ่าพร้อมจะสนับสนุนเรามากน้อยขนาดไหนอ่า
ตรงนี้พร้อมที่จะสนับสนุน มากน้อยแค่ไหนหลังจากนั้นดูอะไรอีกฮะ
อ่า ก็ดูความพร้อมไงเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมันเหมือนกับว่า ต้องควรจะมีแบบการ support เนี่ยน่าจะมีพี่เลี้ยงหรือมีอะไรที่ที่ดูแลเราตลอดเวลา
อืม อืม
แล้วการสื่อสารหรืออะไรจากบริษัทเนี่ยเป็นยังไงอะไรพวกเนี้ยค่ะคือคือเกี่ยวข้องหมดพวกนี้
ครับผม อืม นอกเหนือนั้นจากนั้นแฟรนไชส์ต้องยอมรับว่ามีเรื่องของค่าธรรมเนียมตรงนี้เราก็ต้องดูด้วย
นะ อือฮึ ก็ต้องดูด้วย
ให้คำแนะนำตรงนี้นิดหนึ่งว่าค่าธรรมเนียมเราควรจะดูยังไง บางคนก็คิดค่าธรรมเนียม
อื ม
เอาแรกเข้าแล้วไม่คิดตลอดเลยบางคนก็คิดค่าธรรมเนียมแรกเข้าอะรายปีเราเราตรงนี้เราเป็นข้อสำคัญที่เราต้องดูหรือเปล่าฮะ
อือฮึ
สำหรับผู้ที่ต้องการทำแฟรนไชส์
จริงๆ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นหลักเหมือนกันนะคะเพราะว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเพราะนั้นค่าธรรมเนียมเนี่ยก็อาจจะต่างกันบางคนอาจจะคิดค่าธรรมเนียมไม่แพงแต่บางที่อาจจะค่าธรรมเนียมแพงแต่ว่าไส้ในมากกว่าที่ควรจะไปดูเรื่องของระบบการสนับสนุนอย่างที่บอก
อืมฮึ อืม อืม
เพราะว่าคุณจะจ่ายตังค์เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยมันอีกเรื่องหนึ่งบางทีจ่ายถูกแต่ถามว่าพอไปไปคุยลึกๆแล้วโอ้โหไม่มีอะไร support เลยถามว่าจะเอาไหม ใช่ไหมคะแต่บางบางอย่างคือจ่ายเพิ่มขึ้นอีกนิดแต่ว่าระบบหลังบ้านเนี่ยมีพร้อมที่จะเตรียม
อืม
support เราเพื่อที่จะธุรกิจเราจะต่อเนื่องได้ระยะยาวอันนี้ก็คุ้มกว่า
อืมเพราะฉะนั้นเป็นจุดที่บอกว่าบางคนเนี่ยเข้าไปเพราะว่า
นะคะ อืม
โฆษณาแฟรนไชส์
อ่าใช่
แฟรนไชส์รายปีไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่ค่าแรกเข้า
อ่า อือฮึ
ต้องดูว่าเอ๊ะตีหัวเข้าบ้านหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
สามารถที่จะ มีเม็ดเงินเข้าไปหล่อเลี้ยงธุรกิจมีเม็ดเงินทำ marketing อะไรอย่างนี้เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันดีกว่าหรือเปล่า
อือฮึ
ตรงนี้ไปพิจารณาเอาแต่หลักๆเนี่ยก็คือว่าเข้าไปดูทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเท่าที่ฟังแล้วมันก็เข้าไปดูเนื้อแท้
ใช่เข้าไปไปศึกษา
เนื้อในเนื้อในของแต่ละธุรกิจ
อืม ใช่
นะครับ
คือคือต้องดูทั้งหมดว่าเออเงินเป็นยังไงอ่ะแล้วระบบ support เป็นยังไงคือดูดูให้ครบ ไม่ใช่ว่าดูแค่ตอนต้นนิดนึงแต่ว่าเอ้ยช่วงหลังเราไม่ดูอะไรเลย
อืม
คือดูพิจารณาให้ครบหมด
อืม ครับผมแฟรนไชส์เท่าที่คุยนะวันนี้นี่ มีกี่กี่ category มีเยอะไหมฮะ
โอ้เยอะมาก
เยอะมาก
ถ้าในเมืองไทยนะคะ
มีทั้งอาหารอะไรคือที่ที่นิยมที่สุดที่คนทำแฟรนไชส์นี่มักจะ เข้าไปขอซื้อแฟรนไชส์
ที่เห็นในเมืองไทยที่เห็นเยอะๆนะคะก็อาหารพวกเอ่ออะไรอะการศึกษา
การศึกษา
อะไรพวกเนี้ยอ่าที่ที่จะเยอะ
อืม อืมค้าปลีกก็เยอะไหมอย่างเรา
ค้าปลีก ถ้าค้าปลีกถ้าพูดถึงร้านอย่างพวกขายนู่นขายนี่จริงๆก็คือค้าปลีกหมดนะคะ
อ๋อละ เลยไม่รู้จะจัดตรงไหนแต่
เออ
7-Eleven เท่าที่ดูแล้วก็คือกินตลาดใหญ่ที่สุดในนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อืม
เราพูดเป็นร้านค้าปลีกคงไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็น โชห่วย <laughs> โชห่วยก็ไม่ได้ เรียก convenience store อ้าว convenience store นี่มีแข่งขันเยอะไหม
อิ่มสะดวกอิ่มสะดวก
อิ่มสะดวกเอ่ออิ่มสะดวกนี่มีแข่งขันเยอะไหม
อืม แข่งขันเยอะไหมก
ในแฟรนไชส์
็ ไม่ไม่ถึงกับมากเพราะว่าที่อื่นอาจจะหลายที่เขาอาจจะยังไม่ได้ขายแฟรนไชส์
อือฮึ
นะคะ
อืม
อืมเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะฉะนั้นก็
ก็มีบ้างมีบ้าง
เซเว่นเราก็ถือว่าเป็นเจ้าตลาด ถ้าพูดถึงเรื่องของ convenience store ไม่ว่าจะเป็นใน convenience store ในไทยเอง รวมไปถึง convenience store ที่เกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์ของเราก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม ค่ะใช่ใช่
อยู่ณขณะนี้ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่จะเข้าไป เป็นแฟรนไชส์ซีต่อก็คือไป
อืม
ซื้อแฟรนไชส์ไปขอลิขสิทธิ์แฟรนไชส์มาเนี่ยฮะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อผมควรที่จะเลือกแบบไหนอย่างไร
ควรที่จะเลือกแบบไหนอะคะจริงๆต้องถามตัวเองก่อนคนจะทำแฟรนไชส์เนี่ยว่าตัวเราเนี่ย รักชอบธุรกิจอะไร
อืม
ใช่ไหมคะคือถ้าถ้าตัวเราไม่ชอบ เข้าไปโอกาสประสบความสำเร็จก็อาจจะไม่มี
อืม
หรือทำไปได้แต่อาจจะไม่ได้เติบโตมากมายเพราะว่าใจเราไม่ได้รักตรงนั้น อย่างคนเข้ามาทำเซเว่นอย่างเงี้ยเราเราก็ต้องถามก่อนว่าจริงๆคืองานเซเว่นคืองานบริการ ใช่ไหมคะ เพราะว่าลูกค้าที่เข้า
อืม
ต่อวันที่เข้าร้านเนี่ยเป็นพันคน
อืม อย่าบอกว่าเป็นงานขายของไม่ใช่
เออ
งานเซเว่นคืองานบริการ
ใช่ เพราะฉะนั้นคุณต้องชอบงานบริการ
ครับ
แล้วก็เป็นงานจุกจิก เพราะขายของ ห้าบาท สิบ บาท ชิ้นเล็กชิ้นน้อย เพราะฉะนั้นคนที่จะมาทำธุรกิจตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนว่างานลักษณะงานเป็นแบบนี้
อืม อืม
คุณชอบไหม ถ้าคุณชอบคุณถึงเข้ามา
อืม
เรื่องอื่นเนี่ยเป็น เป็นประเด็นรองนะ อย่างเรื่องเงินลงทุนเรื่องอะไร พวกเนี้ยคือถ้าเงินไม่พอ อันนี้เราก็สามารถกู้แบงค์ได้ เพราะเซเว่นก็มีที่ติดต่อแบงค์ไว้ให้ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษอยู่แล้ว
อืม
หลักทรัพย์ก็ไม่ต้องมีด้วยอ่า
อืม
นะคะเพราะปกติกู้ก็ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่เซเว่นไม่ต้อง
อืม
อ่า แบงค์ให้เลยอ่าอย่างเงี้ย
อ่า คุณผู้ชมลองฟังกันดีๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้
อือฮึ
<laughs> กำลังจะเปิดเผยนะฮะว่าเวลาเคล็ด
อืม
เคล็ดลับเซเว่นเลือกแฟรนไชส์ซีเป็นยังไง
อือฮึ
อ่าเชิญต่อเลยฮะ
อ่า ใช่
ก็ต้องมีใจรักในงานบริการ
ใช่
เราจะดูตรงนี้เป็นหลักเลย
ดูตรงนี้เป็นหลักค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เนี่ย อย่างที่บอกงานเราจุกจิก
อืม
อ่าแล้วงานเราเหนื่อย
อืม
เพราะนั้นเราก็จะพูดคือให้เขาเห็นถึงงานจริงๆ
อืม ครับผม
เข้ามาดูเลย แล้วเข้ามาศึกษา
อืม
ว่าลักษณะงานเป็นแบบนี้
ครับ
อ่า เขาชอบไหม ร้านเป็นร้านอย่างเงี้ย เล็กๆอย่างเงี้ย อ่าชีวิตที่คุณจะต้องแบบความเป็นอยู่เนี่ย
อืม
คุณก็ต้องอยู่กับร้านเล็กๆแบบนี้ คุณต้องมีลูกน้อง
อืม
มีอะไรที่คุณต้องดูแลลักษณะแบบนี้
ว่าคุณชอบไหม
อ่า ชอบไหม
อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของคุณด้วยว่าความชอบของคุณด้วยว่าตรงนี้คุณชอบการบริการไหม
ใช่
อย่ามาหวังแค่เข้ามาแล้วก็เพื่อที่จะได้ผลกำไรกลับมา
ใช่
บางคนทำแฟรนไชส์อย่างนี้ประสบความสำเร็จหรือเปล่า เขาจะมาซื้อแฟรนไชส์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาจ้างลูกน้องให้เป็นคนดูแล ส่วนเขาก็ไปทำอย่างอื่น ตรงนี้ถ้าพูดถึงในการประสบความสำเร็จด้านแฟรนไชส์มันมันประสบความสำเร็จ
ไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ มันไม่ดี เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรากำลังเอาเงินของเราเนี่ยมาให้กับเด็กๆคนอื่น
อืม
คือเป็นคนทำธุรกิจ แล้วก็ดูแลร้าน
อืม
ถามว่าเราไว้ใจเด็กลูกจ้างมากน้อยขนาดนั้นไหมล่ะคะ
เออ
อืม ใช่ไหมคะ มันก็ต้องเรียกว่าแบบมันแน่นอนอะ
อืม
คือเด็กคนที่เป็นลูกจ้างมันจะ เอ่อ เขาจะมีความรู้สึกหรือว่าทุ่มเทให้กับธุรกิจ มันก็ไม่มากเท่าเรา
อืม
ที่เป็นเจ้าของ เพราะนั้นคนเป็นเจ้าของยังไงก็ต้องลงมาบริหาร
อืม
ลงมาดูแล
อือฮึ
มันก็ไม่ต่างกับการทำธุรกิจอื่นๆอะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร คุณตั้งบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งแล้วคุณบอกว่าคุณไม่สนใจมันเลย
อืม
เออ คุณให้ ให้คนอื่นมาดูแล
อืม
อืม
นะ ตรงนั้นมันก็มีโอกาสที่จะ ล่มสลาย พูดกันง่ายๆก็คือเจ๊งได้ง่ายแหละ
ใช่ใช่ ฮะ
นะครับ ต้องใส่ใจ ต้องดูแลตัว ต้องรู้จักตัวเองก่อน
อืม
แล้วก็ชอบไหม
อืม
ถ้าชอบก็ทำตรงนี้
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอะไร ไม่ว่าจะเป็นในร้านของ เซเว่น eleven เองก็ตาม หรือว่าจะไปทำสินค้าอื่น
ธุรกิจอื่นใช่
ก็ตาม
ใช่เพราะอย่างถ้าเกิดจะเปิดร้านอาหารเนี่ย
เวลาจะไปเลือกซื้อแฟรนไชส์นะ อืม
ถามคุณก็ต้องมีใจชอบที่จะ ใช่ไหมคะ
บริการ
บริการเหมือนกันเพราะร้านอาหารก็คืองานบริการเหมือนกัน
อืม อืมเอ๊ะ เท่าที่ดูแล้วแฟรนไชส์นี่มันคืองานบริการหรือเปล่า หลายๆ
งานบริการ
หลักๆเนี่ย บางคนบอกว่าเป็นการ
หลัก
เป็นการขายของอ่ะ แฟรนไชส์ฉันซื้อของมา ฉันก็ขายของ
อือฮึ
เออ ฉันซื้อของคุณมาเพราะของคุณดังอ่ะ ฉันก็เลยขายของไง
อืม
ตรงนี้ถือว่าเป็นความคิดที่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าใช่จริงๆก็ต้องเรารักงานบริการ แล้วเรารักงานบริการประเภทนี้
อือฮึ
อยากทำอาหาร
อืม
อยากทำ convenience store
อือฮึ
อยากทำสะดวกซื้อ อยากทำอะไร
และจริงจริงๆหลักๆมันอีกส่วนหนึ่งคือทุกอย่างงานทุกอย่าง
อืม
พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารคน
ครับ ยังไงเอ่ย
ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างเป็นงานบริการใช่ที่คุณต้อง take care ดูแลลูกค้า อีกส่วนหนึ่งคุณก็ต้อง
อืม
take care ดูแลลูกน้อง
อืม
เพราะว่าถ้าคุณดูแลลูกน้องไม่ดี คุณก็ไม่มีคนช่วยทำงาน
อืม
อืมไม่ว่าจะเปิดเซเว่นหรือจะเปิดอย่างอื่นอย่างเปิดร้านอาหารน่ะถามว่าถ้าคุณคุณทำอาหารไม่เป็นนี่ก็ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารได้นะ
เออ <chuckles>
อ่าถ้าคุณดูแลหาแม่ครัวได้หา
อืม
อะไรได้ใช่ไหมคะหรือมีหาลูกจ้างมาแล้วคุณดูแลเขาดี
อ่า อืม
ร้านก็ไปได้
อ๋อ นั่นคือการบริหาร
ใช่มันคือการบริหารคนด้วย
เราต้องบริหารให้เป็น ครับผม ตรงนี้ บอกเคล็ดลับคร่าวๆของการบริหารได้ไหมครับ เพราะหนึ่งในนั้น เซเว่น eleven เนี่ยก็เป็นคนที่ ต้องยอมรับว่าบริหารคนเยอะมาก กี่สาขาล่ะ หกพันสามร้อย กว่าสาขา เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารคนเราต้องเยอะมาก
อืม
เรามีวิธีการแนวคิดการบริหารคนยังไงฮะ ขอคร่าวๆนิดหนึ่งแล้วกัน
จริงๆการบริหารคนง่ายๆก็คือต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วโดยเฉพาะเด็กที่ที่ร้านเนี่ย คือเขาเหนื่อย
อืม
งานทุกวันก็ต้องเจอลูกค้าแล้วอย่างที่บอกลูกค้าที่เข้ามาแต่ละคนเนี่ยก็
อืม
อารมณ์เนาะไม่เหมือนกันแต่ละคนที่เข้ามา
อืม อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจลูกน้องเรา
อืม
นะคะเราก็ต้องช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้
อืม
เหมือนบอกทางแฟรนไชส์ซีเนี่ยก็ต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อะไรอะไรก็เอาแต่จะว่าเขาอย่างเงี้ยลูกน้องก็อาจจะอึดอัดสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้
ครับผม อืม อืม ก็จะเป็นเรื่องของการต้องมานั่งหาลูกน้องใหม่
นะคะ
turnover
ใช่
ของร้านคุณก็จะสูง สูงตามมาแล้วแต่
อาก็ต้องมานั่งอบรมใหม่ต้องมาอะไรเริ่มต้นใหม่หมด
อืม ครับผม ในเรื่องของการให้ความรู้ให้การศึกษาตรงนี้ควรด้วยหรือเปล่าครับ
อืม ทางบริษัทมีเรียกว่าอะไรล่ะเรามีศูนย์ฝึกอบรมซึ่ง พร้อมที่จะให้การอบรมอยู่แล้วอย่างรับเด็กใหม่มาก็จะมีอบรมให้ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ทำงานไปอะไรเงี้ยเราก็จะมีการเรียกว่ามีอะไรใหม่ๆหรืออะไรเงี้ยก็จะเรียกเชิญเข้ามาอบรมเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะคะเพื่อให้มันสอดคล้องกับธุรกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับผม นั่นก็คือ การอบรมด้วย การบริหารคน การรู้จัก เอาใจพนักงาน เอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็รู้จักการที่จะ
อืม
เอ่ออบรมให้ความรู้กับพนักงานตลอดเวลา นั่นก็คือ
ใช่
หนึ่งในสาเหตุ
อือ
ที่จะทำให้คุณที่เป็นแฟรนไชส์ซี
อือฮึ
success นะครับก็รัก
ใช่ค่ะ อืม
ตรงนี้ด้วย จะต้องรักตรงนี้ด้วย
ใช่
เท่าที่ดูกันเนี่ย นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมถามมา นั่นก็คือเรื่องของแฟรนไชส์ซี คนที่ยังมีเงินน้อย
อือฮึ
นะฮะ ก็ค่อยๆขยับไปนะครับ
อือฮึ
อาจจะเริ่มจากแฟรนไชส์ซีก่อน แต่เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ จะมีเรื่องราวของ และถ้าเกิดว่าผมอยากทำแฟรนไชส์เองล่ะ ผมจะต้องมีแนวคิดยังไง
อือฮึ เป็นแฟรนไชส์ซอร์เหรอคะ
เป็นแฟรนไชส์ซอร์เลย ใหญ่ๆเลยมาแข่งกับเซเว่น <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ได้เหรอ
มี จะต้องมีหลักคิดยังไงนะครับ รวมไปถึง เซเว่น eleven จากนี้ไป
อืม
เห็นบอกว่าจะรุกขยายแฟรนไชส์มากขึ้น เพราะเมื่อกี้ตอนต้นก็บอกแล้ว ห้าร้อย สาขาที่จะขยายในปีนี้ สี่ร้อย สาขาที่แฟรนไชส์จะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาหาเรื่องคุยกันครับ เดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่ครับคุณผู้ชมครับ